Pen pineapple apple pen.
เอ๊ะ อะไรเนี่ย คนที่ผมจะท้าต่อก็คือใครวะ เฮ้ย MasterJin King Gamer คือเขาท้าผมมานะครับ ผมคิดว่ามันยังไงอยู่ล่ะ น่าอายอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะงั้นผมไม่ทำ โอเคนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ ไม่ทำซะที่ไหนกันเล่า
P P A P. I have a pen. I have an apple. Uh, apple pen. I have a pen. I have pineapple. Uh, pineapple pen. Apple pen. Pineapple pen. Uh, pen pineapple apple pen. Pen pineapple apple pen.
ก็ขอดีที่ว่าสวัสดีครับ พบกับผม MasterJin King Gamer นะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับในคลิป PPAP ของผมอ่ะ อ่า อ่า แล้วก็ทุกคนก็ได้เห็นหน้าผมในครั้งแรกในคลิปนี้นะครับ เอ่อ อาจจะหน้าตาไม่หล่อสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้เน้นที่หน้าตาเนาะครับ โอเค ก็ ต้องขอบคุณคุณเลดคุงคีเบตมาสเตอร์ด้วยครับที่ท้าผมมาให้ทำ PPAP อ่ะ เอ่อ แล้วก็ อืม ผมก็ทำทำไปแล้วนะครับ แล้วก็ PPAP เนี่ยเขาว่าต้องท้าสามคนใช่ไหมโอเค เดี๋ยวผมจะท้าต่อนะครับ คนแรกคือเป็น caster ที่เป็นเพื่อนผมก็แล้วกันนะครับ เอาทั้งเพื่อนผมแล้วก็ caster ที่เป็นเพื่อนผม ก็บางคนก็ไม่มี channel แล้วกันนะครับ ท้าต่อสามคน คนแรกนะครับ ผมเอ่อเอา Mr.Blur ที วี Mr.Blur ที วี หรือไม่ก็หรือหรือชื่อนึงก็คือเบนซ์นั่นเองครับ เบนซ์เพื่อนผมนั่นแหละครับ เบนซ์เขาเป็นเพื่อนผม Mr.Blur Blur ที วี นะครับ Mr.Blur ที วี ที่ไม่รู้จำผมจำชื่อถูกหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้ครับ อ่า แล้วก็คนที่สองครับ คนที่สองนี่เขาไม่ใช่ ไม่ใช่ caster นะครับ ผมขอท้าเบสซิม ขอให้ซิมทำ PPAP ไม่ต้อง เอ่อ ถ้าไม่มี channel ก็ทำลง Facebook ก็ได้ครับ มิสเตอร์เบอร์ก็ด้วยฟังฟังไปด้วย ทำลง Facebook ก็ได้ เอ่อ ตั้งสถานะให้เห็นแค่เพื่อนก็ได้ ยังไงก็ได้ แต่ต้องทำนะครับ ทำ อ่า แล้วก็ส่วนคนที่สามก็คือ พี นั่นเอง พี ทำด้วยนะ ทำด้วย PPAP อ่ะ ทำด้วย เอาละ ทำลงใน เอ่อ Facebook อ่ะ Facebook ทำด้วย เดี๋ยวตามไปดู ตามไปดูเลยนะ โอเคนะ เข้าใจ พีทำด้วย ไม่ทำนี่ขอให้เป็น <laughs> ทุกขอให้ถ้าเกิดใครไม่ทำอ่ะ ขอให้ทุกคนเป็นตุ๊ดเป็นเกม <laughs> เป็นแต๋วใครมีใครมีแฟนแล้วขอให้แฟนเลิก ชีวิต โอเคนะครับ <laughs> รอเลย อันนี้ไม่ได้อำอะไรนะ แต่ต้องทำ โอเคนะ เข้าใจตรงกัน แค่นี้ละครับไซโยนาระ สวัสดีครับ